สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน การแฮกเกม โกงเงินเกม Hungry Shark นะครับ เกมนี้ครับ โอเคครับ อันดับแรกต้องรูทก่อนนะครับ อันดับที่สองคุณต้องมีเกม โปรแกรมนี้เกมแฮกเกอร์ครับ เกมนี้ครับ ถ้ารูทแล้วมันจะใช้ได้นะครับ โอเคแล้วก็เข้าเกมกันเลยครับ ก็จะมาเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ โอเค ไม่ใช่แฮกเงินสิครับ แฮกสถิตินะครับ แฮกสกอร์อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ผมจะ play ครับ โอเคครับ อันนี้ผมเล่นได้14 ล้านครับ แต่ว่าผมแฮกมาเป็นพันล้านครับ แต่มันไม่ได้บวกเข้ากันนะครับ ผมแฮกพันล้านก่อนแล้วค่อยเล่นไปเรื่อยๆเป็น โอเค ตอนนี้สกอร์เราก็อยู่ที่100นะครับ เราเล่นไปก่อนครับ โอเค แล้วก็เข้าเกมแฮกเกอร์กดหยุดครับ1ตอนนี้สกอร์เรา1330นะครับเอา point เป็น point ครับ แล้วก็กด search เข้าไปครับ จากนั้นเราก็ แต่ผมจะ continue กันนะครับด้วยความ แม่นยำ โอเค หยุดครับ แล้วจากนั้นเราก็ได้2450นะครับ เราก็กดค้นหาไปเลยครับ โอเค ก็มาโผล่หน้านี้ครับ ก็ใส่ ค่าสถิติที่ต้องการนะสมมติว่าผมเอาสัก อันนี้ แป๊บนึงครับ โอเคอันนี้900,000 99 ล้าน โอเค99 ล้าน โอเค เรียบร้อยครับ99 ล้านปุ๊บ มันก็เด้งเป็น100 ล้านเลยครับ เพราะได้สถิติจากเมื่อกี้ โอเคครับ ก็ได้สกอร์ที่ สูงมากนะครับ โอเค งั้นผมจะลองเปลี่ยนเป็น3ดูครับ3 3กิน3ก็ได้103ครับ ก็มาเริ่มใหม่ทั้งนั้นครับ ติดลบดูครับ ติดลบสัก800 80,000ลบ 80,000ครับ โอ้โห มาเป็นนี้นะครับ พอติดลบมันก็จะเพิ่มขึ้น มันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แต่ว่าตัวเลขมันจะ ลดลง ไม่นับมันนะครับ ผมเข้าใจกันนะครับ โอเคครับ ก็แฮกได้แล้วนะครับ ก็ได้สถิติที่ ส่วนเงินกับเพชรนี่ผมไม่ได้ แฮกนะครับ ผมลง mod ครับ แล้วผมก็มาแฮกอันนี้ครับ สักพันล้านด้วย ร้อย หมื่นเฮ้ยร้อยพันหมื่นแสนล้านล้านร้อยล้านพันล้าน search ไป มาแล้วครับ พันล้านครับ โอ้โห แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆครับ โอ้ สนุกจริงๆครับ โอเค ผมก็จะกดออกนะครับ โอเคสถิติเรา โอ้โห ได้เยอะเชียว no โอเคครับ ก็จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมและฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ